สวัสดีค่ะทุกคน
นี่ค่ะตอนนี้มาอยู่กับช่อง
ช่างเหมียว MMM จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนะคะ
จุดจุด
ก็คือวันนี้นะคะ เราจะมายืนช่องเหมียวในการทำ Q&A เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงคลิปใน Instagram ถ้าเกิดเราลงคลิปใน Instagram ใช่ไหมก็คือมันจะเป็น short ก็คือมันจะลงได้สั้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าลงในช่อง YouTube ก็จะลงได้ยาว ซึ่งเรากำลังจะสร้างช่อง YouTube นะคะทุกคนก็ชื่อช่องชมพูพากินนะอย่าเพิ่งไปนะเพราะว่าเรายังติดตามไม่อะไรวะยังสร้างไม่เสร็จนะแต่ว่าที่ฝากติดตามมันก็คือ Instagram รัฐมนสันนะคะแล้วก็Facebook รัฐมนสันแล้วก็ TikTok ชมพูพากินนะคะส่วน
ใส่เครดิตไว้แล้วนะ ในคลิปที่แล้วมีเครดิตไว้ด้วย
เดี๋ยวส่วน Instagram อาจจะเปลี่ยนชื่อเร็วๆนี้นะคะเป็นชมพูพากินเนาะยังไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนชื่อเมื่อไหร่โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะคะมาดูคำถามใน Instagram เราเลยดีกว่าว่ามีใครถามอะไรมาบ้าง
ไปไหน
ไปค่ะ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูคำถามไงโอเค
รู้แล้วเล่นมุก
แป๊บหนึ่งนะมีคำถามอะไรบ้างแป๊บหนึ่งนะทุกคนเราจะเอาแค่ตรงที่มันเป็นคำถามมาตอบนะอาจจะไม่หมดนะคะก็มีน่ารักไหมอยากกินจังซื้อที่ไหนอ่ะก็คือสำหรับหน่อไม้เผ็ดจีนนะคะหน่อไม้เผ็ดจีนซื้อในเราซื้อใน Shopee ใน TikTok ใน Lazada ก็มีขายหมดเลยนะอยู่ราคาแตกต่างกันแต่ว่าของที่ได้รับอ่ะไม่แตกต่างกันนะจะมีขายแบบ1ซอง3ซองแล้วก็5ซองนะคะโอเคตัดหน้าม้าทำไมเหรอคะน้องชมพู่เราชื่อชมพูนะคะแล้วก็ที่ตัดหน้าม้าเพราะว่าหน้าม้ามันแยงตาแล้วนะก็เลยตัดไปเลยทีเดียวนะแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะเราสำหรับเราแหละต่อไปติดตามกลับหน่อยติดตามกลับไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องเล่นเกมนะถึงเราจะติดตามกลับนะคะ ชื่อเกมใน Free Fire เราชื่อว่าอุงเอิงนะ โอเคค่ะ ชื่อเกมใน Free Fire เธอชื่ออะไร
มีคนมา ซื้อของ
Free Fire น้อง กิตตี้อะไรสักอย่างนะนิตตี้อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ว่าไงคะ
เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีใน Instagram นะคะ น่ารักอ่ะมันไม่ใช่คำถามเนาะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเร็วๆนี้นะ ยังไม่ไลฟ์สดนะจ๊ะ เป็นไรอ่ะเป็นคนจ้า <laughs>
อือหือตอบกวนมา
อะไรนะ ถ้ามีคนมาด่าเธอ เธออยากไปสนใจ
ได้ค่ะ
อยากเห็นหน้าสด โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายหน้าสดให้ดูใน Instagram นะคะ สบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ
567อันนี้800
รู้แค่เพียงเธอดวงนี้
840
ที่ไม่มีฉัน
มีคำถามมาเพิ่มไหม
เป็น
มีคำถามมาเพิ่มไหม
ยัง มีแต่ว่าเลื่อนแป๊บหนึ่ง อ๋อ โอเค ขอดูเอ็ดได้ไหมได้นะคะ ได้เสมอเลย สามารถดูเอ็ดได้ตลอดเลยนะ จ๊ะ
ได้แล้วลูก
แป๊บนึงนะทุกคน
เอาชีสใส่ไหน
คือตอนนี้มันแบบมันพังตรงที่ว่ามันจะเริ่มใหม่อยู่บ่อยๆไง
ใส่เบอร์เกอร์
ก็เลยต้องเลื่อนให้มันแบบ เร็วๆหน่อย
ชีสใส่เบอร์เกอร์ไหมหรือชีสใส่ไข่
คือเน็ตมันก็แบบกากเลย
ชีสใส่เบอร์เกอร์คืออะไรอ่ะ
ใส่ขนมปังถ้าใส่ไข่มันก็จะไม่หมดนะ
เอาใส่ขนมปัง
ใส่ไข่ก่อนแล้วก็ใส่เบอร์เกอร์
อยู่ป.
มันจะได้
ไหนคะขออนุญาตถามกำลังจะขึ้นป.4 แล้วจ้าถามเพื่อนได้เลย ใช่ไหมเหมียว
ยี่ห้อนี้จะอร่อยกว่า
เหมียว เหมียว
ใช่ ใช่แล้ว
นะคะทุกคน
ขนมปังแห้ง
ก็ จะให้ทุกคนได้มาดูช่องนี้นะเพราะว่า เราตอบคำถามที่ทุกคนถามเนี่ยไปเบิดแล้ว ฮะภาษา It's me เวลาเจอคนเม้นคำหยาบก็บล็อกไปเลยนะ เขาจะได้ไม่เข้ามาอีกค่ะ ครับ โห ด่ากันเยอะ เป็นไรกันมาก คำถามนี่ไม่มีเลยเนาะ มีแต่มาเม้นคุยกันในนี้เนาะ ไม่มีคำถามเลย
ชีสขึ้นมาไหม
มาคุยกันในนี้ทำไม โอเค
ยังยัง ยัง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 หนูบอกยั
โอ้ โอ้
งหนูบอกยังเอากลับไปก่อน
ดูนะทุกคนเราจะบอกว่าเขาพูดอะไรบ้างนะคะ กะหรี่เป
อืม เราอยากกินอะไรก็ทำ
ตอง ห่วย เวนอีดอก
เดี๋ยวแม่ทำงาน
อีเตี้ย เนี่ย ทุกคนไม่ควรไปทำเลยนะคะ การทำแบบเนี้ย แจ้งตำรวจได้เลยนะทุกคน แล้วเธอจะย้ายโรงเรียนไหม เห็นเชอแตมย้ายโรงเรียน ไม่ได้จะย้ายนะคะ เชอแตมย้ายเฉยๆ เราไม่ได้จะย้ายโรงเรียนนะ อีเจ็ด ตายอยู่นั่น เมื่อไหร่จะไลฟ์สดหรอ เดี๋ยวก็ไลฟ์แล้วจ้า แต่ว่ายังไม่ไลฟ์เท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ค่อย ไอ้นี่เลยอะเพราะว่าอยู่เชียงใหม่นะคะ ยังไม่ไลฟ์สดด้วย ขี้เกียจหาแล้วแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่อยากให้สัตว์หน้ามาเลย ติดตามกับก็ต้องตามเกมอ่ะทุกคน เชื่อแตมปอไหนเหรอคะ เราไม่บอกแล้วนะ เพราะว่าเขาก็ย้ายโรงเรียนแล้วอ่ะ เราไม่อยากไปยุ่งอะไรกับเขาเยอะ เรียนที่ไหนคะ เรียนที่โรงเรียนค่ะ เก่งจังชมพูขอบคุณครับ อาเตะต้องย้ายโรงเรียนเชอแตมหน่อย เขาก็ย้ายจริงๆนะคะ ย้ายแบบย้ายจริงๆเลยอะ ย้ายเลยอะ เนี่ยเป็นที่เราค่อนข้างสะเทือนใจที่สุดเลย ก็คือดังแล้วยิ่งเว้ย เราสะเทือนใจกับคอมเมนต์อะไรแบบนี้มาก ช่วยหยุด สักทีได้ไหมอ่ะ เหนื่อยใจ อะไร แบบนี้ ผมยุ่ง
So about that, is it possible to assign a different role? Even if it's not so domestic, like a film director or president of the United
ฟังสวยจัง ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะ ฟันสวยและขาวมาก ใช้ยาสีฟัน
Having a
ยี่ห้อเซนโซไดน์ค่ะ
emotion are one of the many qualities that make us superior.
Man, she just put him in his place. Love this. This is more in high school. It's almost like the transitioning through different grades of
แป๊บนึงนะทุกคนถอดถุงให้มาก
I'm a lot
I like a smile เออเออเอออืม
express because I can be my true self.
ไป
And she's owning it.
ไปนั่งที
Woman
ดูของเราให้หน่อยได้ไหมครับ
had said, you have to be your true self.
แป๊บนะ เดี๋ยวค่อยดูเด้อ ดูที
I love it.
เบื่อกับอะไรที่มันไม่ใช่คำถามมากเจอเยอะนะแต่ก็ไม่ใช่คำถาม
ไม่มีใครแม่ขึ้นไปดู daddy เขาหน่อยนะ
ไม่ใช่
แม่ล็อกประตูนะ
คนเดิน ไม่เป็นไรกันมาก อย่าตอบว่าเป็นคนเดียวจบ ดังให้เขา ให้เท่า จะว่าไม่ได้เธอเลยมาก โอ้ใช้คำหยาบกันทั้งนั้นค่ะช่องนี้
He was like,
เฮ้ยเหนื่อยจะไปดู
I'm not going to tolerate this. Teacher does see the power and control. I'm going to bring in the people to now control you.
ฉันเคยใครเจ้าบ่าวถึงรับชอบไป คือตอนนี้เราเริ่มจะเหนื่อยแล้ว ชอบความรุนแรง ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคพอแล้ว เหมียวพอแล้วหาไม่เจอขี้เกียจ
โอเค
เสร็จแล้ว
นี่คือ EP 1หรือเปล่า
คนค่ะบ๊ายบายฝากไปติดตาม
มี EP หน้าไหม
Instagram รัชมนสันด้วยนะคะ ไปแล้ว
มี EP หน้าไหม
บ๊ายบาย ฮะ
มี EP หน้าไหม
ก็มี EP หน้านะคะ มีเรื่อยๆบ๊ายบาย
นี่คือ Q&A ชมปูปู EP 1บ๊ายบาย
That's uncomfortable
อย่าลืมกด
friend. All the rest have
sub ด้วย
make weird smile.
ไฟ
ปิ้ว